สวัสดียามเช้าครับผม มาดูบ่วงหนูนะครับ ใส่เอาไว้ 2 วันแล้วครับ เมื่อวานมาดูก็ไม่ถูกนะครับ แต่วันนี้จะพามาดู ว่าจะกู้กลับแล้ว กู้แล้วครับ อันหนึ่งครับ ไม่โดนครับ เหลืออีกสองอันครับ ไปดูกัน ว่าจะได้ไหม โอ้ อีกแล้ว ไม่รอดแล้วครับ ไม่รอด ใส่เป้งครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ หมานอยู่ครับ ใส่หน้ารูนะครับ โอ้ หนูตัวใหญ่ครับ นี่ หมานอยู่ครับ หมาน หมาน เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ ใส่ไว้รอบๆ สระนี่แหละครับ ไม่ได้ใส่นะ เหลืออีกหนึ่งหลังครับ โอ้ ตัวนั้นก็น่าจะไม่โดนครับ ดูแล้ว เนี่ยรูมันนะ หนูน่าจะอยู่เยอะครับ โอ้ น่าจะเป็นตัวเล็กหรือเปล่าครับ มากิน ครับ ก็แต้มหนึ่งนะครับผม วันนี้ครับยังหมานอยู่นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม คนชอบหากินถิ่นตะเคียนรามนะครับผม สวัสดีครับ